นอนโรงบาลกะทันหันนะจ๊ะหญิงหญิง คิดเอาไว้แล้วว่าต้องโดน โดนอีหลีจ้าพี่น้อง ฮารุปวดท้องมาตั้งแต่มื้อคืนแล้วนะคะ ท้องแข็งทีจ้า ตื่นมาตอนเช้าอาการก็ยังบ่หายไปนะคะ ก็เลยบอกโอปป้าว่าไปโรงบาลป้าว่าซั่น ระหว่างทางที่นั่งรถมานะคะ จากบ้านมาโรงบาลก็ประมาณ สามสิบ นาทีเนาะจ้า สามสิบ นาทีก็คือปวดท้องตลอดทางเลยนะคะ มาฮอดคุณหมอก็เอาเครื่องมาเช็คนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจค่ะ ของอันเบบีน้อยนะจ๊ะพี่น้อง เช็คเสร็จแล้วก็ถูกเจาะอย่างที่เห็นเลยจ้าพี่น้อง หมอบอกว่า มดลูกหดโตนะคะ หลังจากที่ได้รับยาแล้วนะคะ อาการก็ดีขึ้นจ้าพี่น้อง แต่ว่าคุณหมอนะคะ บอกว่าให้นอนโรงพยาบาลสองมื้อเนาะค่ะ นอนสองมื้อท่าเบิ่งอาการนะคะ ห้ามขยับโตว่าซ่านหญิงหญิงบ่มีอาการผิดปกติอิหยังเลยนะคะ คือสิปวดก็ปวดขึ้นมาดื้อๆเลยจ้า ท้องแข็งทีนะจ๊ะ แต่ว่าโชคยังดีอยู่ค่ะ ที่ว่าบ่ได้เป็นอิหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ได้รับน้ำเกลือแล้วนะคะ คุณหมอก็มาเช็คนะคะ เบบีอีกรอบนึงจ้า เอาผ้ามัดไว้แล้วก็ใส่เครื่องเช็คแนวนี้เลยนะจ๊ะ วัดอัตราการเต้นของหัวใจของลูกค่ะ เครื่องมือแบบนี้นะคะ ฮารุเห็นใน TikTok หลายหลายจ้า ก็บ่คิดนะคะ ว่าเจ้าของสิได้มาถืกเองเนาะจ้า ระหว่างที่เช็คบั้งข้าวหลามน้อยอยู่นะคะ โอปป้าก็ไปจัดการธุระต่างๆด้านนอกจ้า ล่าสุดก็โทรมาถามฮารุนะคะว่า ฮารุสินอนห้องรวมหรือว่าสินอนห้อง วี ไอ พี นะคะ ห้องพิเศษว่าซ่านพี่น้องฉันก็ว่าห้องพิเศษตัวฉันหาเงินมาเพื่อสิ่งนี้นะจ๊ะ ก็โอเคนะคะ ได้ห้องพิเศษจ้า ก็พอดีมีอันประกันนะคะ โอปป้าเฮ็ดประกันไว้ให้นำเนาะจ้า ระหว่างที่รอห้องพิเศษนะคะ คุณพ่อบ้านก็คือตายแล้วจ้า อันนี้ก็นั่งรถเข็นไปห้องพิเศษนะคะ คุณหมอห้ามย่างเด็ดขาดจ้า ห้องพิเศษอยู่โรงพยาบาลนี่นะคะ ตกคืนละประมาณ สามพัน บาทจ้าหญิงๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น วอนนะคะ ก็มีเตียง มีหม้องนั่ง มีห้องน้ำ มีหยังคล้ายๆโรงพยาบาลบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ห้องน้ำนะคะก็สะอาดสะอ้านค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าฮารุห้ามอาบน้ำนะจ๊ะมื้อนี้ ห้ามย่างดูค่ะ ย่างได้แค่ตอนไปเข้าห้องน้ำซ้ำนั่นนะคะ พนักงานถือถุงยาจ้าพี่น้อง เรื่องดีๆมื้อนี้นะคะ ก็คือตอนที่ฮารุอะกำลังให้ยาอยู่นะจ๊ะ เสียงห้องข้างๆแม่พี่น้องเขาเจ้ากำลังคลอดลูกกันพอดีค่ะ สิบอกว่าฉันก็นั่งฟังเสียงเขาคลอดลูกนะคะ พยาบาลกับหมอก็พากันนับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฮึบเด้อฮึบเด้ออีหยังจั่งซี้นะคะ ฮารุก็ฟังไปแล้วก็แบบว่าลุ้นไปนำเขานะคะ พอได้ยินเสียงเบบีน้อยของข้างๆออกมาแล้วก็โล่งแทนเขาจ้า ระหว่างที่ให้ยาอยู่ก็คือบันเทิงแฮงนะจ๊ะหญิงๆ อันนี้อาหารโรงพยาบาลบ่ถูกปากนะคะ ฮารุก็เลยให้โอปป้ากินค่ะ แล้วฮารุก็เลยสั่ง เดลิเวอรี่ มากินนะคะ มื้อนี้ก็สิกินเป็นทงคัตสึเนาะจ้าพี่น้อง อู้ยจัดเต็มขนาด โอปป้าก็ไปซื้อน้ำซื้อขนมมาให้นะจ๊ะ โรงพยาบาลก็มีให้แต่ตู้เย็นเนาะค่ะ น้ำอิหยังก็บ่มีให้เลยนะคะ ต้องไปซื้อมาเองจ้า เดี๋ยวสิให้โอปป้าลองถามนะคะ ว่าใช้สิทธิ์ประกันน่าจะสามารถลดค่าใช้จ่าย ค่าห้องพิเศษได้คือบ้านเฮาบ่นะจ๊ะก็เดี๋ยวมาอัปเดตมื้ออื่นเด้อจ้าพ่อบ้านหลังจากกินอิ่มแล้วก็หาหม้องนอนนะจ๊ะหญิงๆเขาก็มีเบาะนะคะเตียงเสริมให้แบบนี้จ้ามื้อนี้ได้มานอนโรงพยาบาลแบบกะทันหันนะคะแม่ย่าก็ไปรับหญิงๆมาดูแลให้ชั่วคราวจ้าล่าสุดพ่อบ้านก็คือเบิดสภาพจ้าตายไปเลยไผเฝ้าไผวะเนี่ย อัปเดตอาการมื้อนี้คุณหมอยังให้อยู่โรงพยาบาลต่อนะจ๊ะหญิงๆเบิ่งทรงสิบ่ได้ออกง่ายดอกจ้าพี่น้องขนาดรับยามาเบิดคืนแล้วนะคะแต่ว่าอาการก็ยังคุมดีคุมร้ายจ้าปวดท้องทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะจ๊ะคุณหมอจะเบิ่งอาการนะคะว่าถ้าหยุดให้ยาแล้วท้องบ่ปวดก็จะกลับบ้านได้แต่ว่าขนาดมียาอยู่แม่ก็ยังปวดท้องอยู่เลยจ้าหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเรียบร้อยคุณพ่อบ้านก็กลับขึ้นมาซักส่งในให้จ้าน้ำบ่ได้อาบมาสองมื้อแล้วนะคะเขาว่าคนเฝ้าเมื่อยกว่าคนป่วยน่าจะแม่นอีหลีจ้าอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่ฮารุอยู่นะคะมีหกชั้นจ้าพี่น้องมื้อนี้นะคะโอปป้าก็เลยออกมาข้างนอกค่ะมาซื้อของใช้ของกินของนางนะจ๊ะคุณพ่อบ้านบ่ได้เตรียมอิหยังมาเลยค่ะแต่ว่าแม่นะคะเตรียมมาเบิดทุกอย่างค่ะเตรียมมาฮอดครีมนะจ๊ะหญิงๆซื้อของจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งกินมาม่าค่ะพี่น้องฉันบอกว่าให้สั่งกับข้าวมากินดีๆก็บ่เอานะจ๊ะก็บ่ฮู้ว่านางสิประหยัดไปไสนะคะเสื้อผ้าบอกให้ซื้อใหม่ก็บ่ซื้อจ้าสิกลับไปเอาอยู่บ้านพะนะอันนี้ก็เป็นอาหารนะคะช่วงแลงของโรงพยาบาลค่ะฮารุจะเจ็บท้องทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะเจ็บเทื่อนึงก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีเลยจ้าตอนลูกดิ้นนะบ่เจ็บนะคะพี่น้องแต่ว่ามันเจ็บตอนที่ว่าท้องแข็งค่ะตอนมดลูกมันหดโตนะคะเจ็บก็คือจังเจ็บท้องเมนนั่นล่ะจ้าหญิงๆตื่นเช้ามานะคะก็เจ็บโตอีกแล้วเนื่องจากแขนบวมนะคะพี่น้องแขนข้างที่ให้ยาบวมค่ะก็เลยต้องเปลี่ยนข้างนะจ๊ะผัวนี่ก็สำคัญเหลือเกินเมียจ่มเจ็บแน่บ่ได้ฟ้องหมอปั๊บโลดจ้าพ่อหมอฮู้ว่าเจ็บนะคะหมอเปลี่ยนข้างเจาะข้างใหม่ทันทีเลยค่ะจริงๆแขนข้างนี้มันก็เจ็บแบบพอทนได้อยู่นะคะก็เลยได้เจ็บทั้งสองข้างซ้ำจ้าเนื่องจากฮารุบ่ได้สระหัวมาห้ามื้อแล้วนะคะสิวก็ขึ้นหัวค่ะพี่น้องขึ้นหน้าขึ้นตานะจ๊ะก็เลยบอกว่าให้โอปป้านะมาสระหัวให้ฉันแน่ว่าซั่นนางก็ลากที่นอนมานะคะบาดนี้ไคเด้อมันบ่มีกะละมังก็เลยออกไปถามพยาบาลนะคะพยาบาลก็เลยบอกว่าชั้นหกน่ะมีห้องสระผมอยู่ว่าซั่นเบิ่งสภาพฉันติละจ้าพี่น้องหัวฟูแบบหัวบ่ได้สระนะคะทั้งผัวทั้งเมียเบิ่งเอาโลดค่ะโอปป้าก็คือใส่ชุดเก่ามาสามมื้อแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจักหน่อยมื้อนี้ช่วงแลงพุ่นละค่ะนางจังสิขับรถกลับไปเอาเสื้อผ้าอยู่บ้านนะคะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศด้านนอกห้องพักนะคะโอปป้าก็ไปถามเอารถเข็นแล้วนะคะแต่ว่าบ่มีรถเข็นให้จ้าก็เลยพากันได้ย่างมานะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะมาฮอดแล้วนะคะหม้องนี้ก็สิเป็นห้องสระผมจ้าพี่น้องเขาก็มีห้องไว้ให้นะคะแต่ว่าบ่ได้มีแชมพูหรือว่าผ้าเช็ดหัวไว้ให้เด้อค่ะเราต้องเตรียมมาเองจ้าคุณพ่อบ้านก็คือรับบทช่างเฮ็ดผมแล้วหนึ่งนะจ๊ะสั่งได้เด้อสิบอกให้ให้เกาคอยเกาแห้งก็บอกได้เบิดเลยจ้าเสียอย่างเดียวนะคะน้ำเข้าหูพี่น้อง นอกจากน้ำสิเข้าหูแล้วนะคะน้ำก็ไหลลงหลังอีกนำจ้า แต่ว่ากะเทื่อแรกของนางนะคะให้อภัยบ่เคยเฮ็ดให้ผู้หญิงคนใดมาก่อนก็จั่งซี้ล่ะเนาะล่าสุดนะคะก็คือดึงผมหงอกให้กันแล้วหนึ่งอัปเดตอาการบั้งข้าวหลามน้อยกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบาดนี้ ลูกนั้นบ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่ามดลูกแม่น่ะหดโตค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้บ้านของลูกน่ะน้อยลงนะคะก็สิให้ยาฮอดมื้ออื่นนะคะ ถ้าหากมื้ออื่นอาการดีขึ้นก็กลับบ้านได้จ้าก็ภาวนานะคะ ขอให้อาการดีขึ้นจ้า หลังจากที่สระผมแล้วนะคะ เสื้อเปียกเบิดพี่น้องเบิ่งเอาโลดค่ะ กลับขึ้นห้องมานะจ้าบาดนี้ ทางโรงพยาบาลนะคะ มีไดร์ให้ยืมจ้าโอปากะเป่าผมให้นะจ๊ะหญิงๆ หลังจากที่ไดร์ผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะฮารุก็ไปล้างหน้าแปรงแขวจ้าพี่น้อง อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะคะ ว่าแม่พกครีมมานำจ้า เข้าโรงพยาบาลก็อย่าสิปล่อยเจ้าของโทรมคักนะจ้าพี่น้อง หลังจากที่ฮารุลงคลิปย้ายบ้านนะคะ เห็นครีมพี่กงแวบๆค่ะคอมเมนต์มาเต็มเลยค่ะสิบอกว่าครีมเขาดังอีหลี ดังบ่ดังนะคะ เบิ่งจากคอมเมนต์ได้เลยจ้า และครีมก็คือใช้ดีมากนะคะกลิ่นหอมจ้า ผู้ใดว่าแพงฮารุสิบอกว่าบ่แพงเลยนะคะ เซรั่มสามสิบมิลลิลิตรเลยจ้า ใส่ดนใส่ดีนะคะ คนท้องก็ใส่ได้จ้า ผู้ใดที่สนใจนะคะช่องทางการสั่งซื้อฮารุถิ่มไว้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้าตัวแทนเกาหลีนะคะ ทักเพจพี่กงได้เลยจ้า มีแอดมินคอยตอบตลอดค่ะ